การนับเพิ่มทีละ2เป็นการนำจำนวน2บวกกับจำนวนเริ่มต้น แล้วบวกผลบวกด้วยจำนวนเดิมต่อไปตามลำดับ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างและฝึกนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ชั้นรองเท้านะคะ มีรองเท้าอยู่นะคะ เริ่มต้นที่2บวกอีก2เป็น4นะคะ และนับเพิ่มอีก2เป็น6 8 10 12 14 16 18 20 22 และ 24 นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาเริ่มนับจาก4นะคะ มีม้าทั้งหมด4ตัวนะคะ นับเพิ่มอีก2นะคะ มีต่อไปนะคะ มีสิงโตเพิ่มมาอีก2ตัวนะคะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ เป็น6นั่นเองนะคะ และตามด้วยเต่าอีก2ตัวเป็น8นะคะ แล้วมีเพนกวินเพิ่มมาอีก2ตัว รวมกันเป็น10นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆลองมาฝึกนับตัวเลขนะคะ จากตารางที่ครูกำหนดให้นะคะ นับเพิ่มทีละ2นะคะ โดยเริ่มจาก20นะคะ นับเพิ่มอีก2ได้เท่ากับ22ค่ะ นับเพิ่มอีก2ได้เท่ากับ24นะคะ แล้วนับเพิ่มอีก2ได้เท่ากับ26นั่นเองค่ะ บวกอีก2นะคะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ต่อไปนะคะ ได้เท่ากับ28ค่ะ28บวกเพิ่มอีก2นะคะ เด็กๆได้เท่าไหร่คะ ได้30นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาเริ่มนับจาก31นะคะ นับเพิ่มทีละ2นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 33 ต่อไปเลยนะคะ 35 37 39 41 43 45 และ 47 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การนับเพิ่มทีละ2ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โดยเด็กๆเริ่มนับจากตัวเลขที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่น 51 53 55 57 ตัวต่อไปก็บวกเพิ่มอีก2นะคะ ได้เท่ากับ59นั่นเองนะคะ
ค่ะต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่ 7 ฉันมีมารยาทดี เรื่องที่ 5 การรับส่งของ คำสั่งให้เด็กๆดูภาพการจัดงานวันผู้สูงอายุที่โรงเรียนของพี่โต มีเด็กเตรียมของขวัญมาให้ผู้สูงอายุโดยแจกให้ผู้สูงอายุคนละ2ชิ้น ช่วยพี่โตนับเพิ่มครั้งละ2โดยเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องค่ะ ถ้าเพิ่มเด็กๆต้องมาเติมข้างล่างก่อนนะคะ ดูค่ะตัว J เลขอะไรคะเลข2เราจะนับเพิ่มทีละ2นะคะต่อไปตัว I จะเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย เป็นเลข4นะคะ ต่อไปตัว H เป็นเลข6ต่อไปตัว G ค่ะ เลข8ต่อไปตัว F เลข10ตัว G ก็จะเป็นเลขเท่าไหร่เอ่ย12ตัว D เป็นเลข14 C เป็นเลข16ต่อไปค่ะตัว B เป็นเลขเท่าไหร่เอ่ย18สุดท้ายเป็นเลข20นั่นเอง ให้เด็กๆลงมือทำเลย ค่ะต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานศิลปะสร้างสรรค์มาค่ะหน่วยที่7ฉันมีมารยาทดีเรื่องที่5การรับส่งของ คำสั่งค่ะให้เด็กๆทำกล่องของขวัญสำหรับใส่ของตามขั้นตอนที่กำหนดให้ เด็กๆมาดูสิคะช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวมีขั้นตอนให้เด็กๆประดิษฐ์นะคะ ขั้นตอนที่1ให้เด็กๆระบายสีค่ะระบายสีภาพให้สวยงาม ต่อไปขั้นตอนที่2ให้เด็กๆตัดตามรอยประ ขั้นตอนที่3ให้เด็กๆตัดกล่อง ขั้นตอนที่4ให้เด็กๆทากาวประกอบเป็นกระเป๋าสิ่งของค่ะ ลงมือทำกันเลย